สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับกับ Legend Festival Part 2 นะครับตัวละครใหม่ 2 พ่อลูกนะครับ Trunks และก็ Vegeta นะอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับอยู่ข้างหน้าโตละ อันนี้ของเก่านะครับ part แรกก็ เป็นคู่ลิงแดงนะครับก็ยังสุ่มได้อยู่ ส่วนอันนี้นะครับ LF ตัวล่าสุดเนาะ2พ่อลูก Trunks กับเบจิต้า นะครับ ก็เป็นตัวละครที่มีใน Dokkan มาก่อน นะครับไอสองตัวนี้ใน Dokkan ผมก็เปิดไปแล้ว เป็นตู้ที่เกลือมากนะครับสำหรับดราก้อนบอลแซด Dokkan นะครับ มาดูว่า เข้ามาใน Dragon Ball Legends ผมจะเกลือเหมือน Dokkan ไหมสำหรับไอสองพ่อลูกนี้นะครับก็ คูณ1,200 Z Power ก็เปิดไปก็ได้3ดาวไปเลย นะครับอ่ะนี่คือหน้าตู้ นะครับ ข้างตู้ก็จะเป็น Trunks นะครับ โกคูหมัดมังกร แล้วก็17 18ก็มาเป็นหลังตู้ครั้งแรกเนาะอันนี้นะครับ แล้วก็ Trunks ตัวนี้ สามัดนะครับ แบล็กตัวนี้ก็เซนไคตัวล่าสุด โกฮังแขนขาดเวจิโตะบลู สามัดตัวใหม่นะครับสปาร์กิ้ง เอ็กตีมตัวใหม่นะครับโกคูบลู เอ็กตีมตัวใหม่เวจิต้าบลูโอเคประมาณนี้ นะครับแน่นอนหลักๆที่อยากได้ก็ต้องเป็น ไอ้สองพ่อลูกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะตัวอื่นผมมีหมดแล้ว ถ้าไม่นับ ซามัสนะครับไม่นับสปาร์กิ้งธรรมดาอย่างซามัส LF ตัวอื่นนะผมมีหมดแล้ว ก็คือในตู้เนี่ยผมเหลือแค่ตัวละครใหม่ นะครับที่ยังไม่มีก็คือซามัสตัวใหม่เอ็กตีมตัวใหม่ LF ตัวใหม่ก็คือ Trunks กับเบจิต้าที่ยังไม่มี นะครับ rate 0.5 นะครับสำหรับหน้าตู้ LF ข้างตู้ LF ก็ 0.25 Sparking ซามัสอันนี้ 1% เนาะSparking แบบว่ามาถ่วง rate ก็ ประมาณนี้เลยนะอัตราการออก โอเค ผมจะสุ่ม ผมไม่เปิดหมดนะ 18,000 ถ้าเกิดมันไม่ออกก็คือมัน ก็ช่างมันนะ ประมาณนี้ นะครับผมจะสุ่มวนสัก3รอบพอ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะมี part 3ต่อหรือเปล่า ถ้ามี part 3ต่อเนี่ยน่าจะเป็นเอาตัว ultra ว่ะนะครับน่าจะเป็นตัว ultra แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรแต่ถ้ามี part 3ผมคิดว่าน่าจะมีน่าจะเป็นตัว ultra แล้วแหละ นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น step นะครับ step 1 300 step 2 500 step 3 700 step 4 1,000 5 1,000 แล้วก็6ฟรี นะครับนะ ประมาณนี้ โอเค เราจะมาสุ่มกันเลย300แรกครับผมลุย จะออกเลยไหมเนี่ยแปลงเป็นบูสู้กับ โกลเด้นนะครับ ถ้าออกเลยก็ปิดคลิปไวหน่อย ยังไง มาแล้ว โอ้โห ยังไง โอเค <laughs> ได้ sparking มานะครับ sparking ธรรมดา ก็ช่างมัน <laughs> นะครับมาต่อกันดีกว่าครับ500พอร์ตเดียวอ่ะ แต่แปลงร่างอยู่ คือผมโคตรอยากกด skip เลยเว้ยตอนนี้ <laughs> มันไม่น่ามีอะไรนะ ไอ้ตู้นี้เนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่วันพุธแล้วนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาอัดคลิป นะครับคลิปนี้ก็เลยลงช้าหน่อยเพราะว่า ผมติดงานด้วย ไม่มีเวลามาอัดคลิปนะครับ หมดละ เผื่อใครแบบ เห็นในช่องผมไม่ทำไมไม่ลงคลิปสุ่มอะไรเงี้ย คือถ้าตู้ใหม่มาผมสุ่มทุกตู้แน่นอนนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ก็คลิปอาจจะลงวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ผมต้องทำงานนะครับมา ต่อกันกับสเต็ป7นะครับ นี่ ดาวนาเมกกำลังระเบิดแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่า มา โอเค วิทย์มาช่วยปะ ตายไปเลยปะแพ้ไปเลย เฮ้ยได้เอ็กตีมตัวใหม่ โกคูบลู ตัวใหม่มาได้หนึ่ง แต่ว่า อยากได้ LF มากกว่านะครับได้แล้วหนึ่งตัวนะตัวใหม่นะครับ นับปะก็เต็มไปแล้ว นี่นะครับ Extreme ตัวใหม่นะครับ มาอันนี้พันแล้ว น่าจะของจริงนะอันนี้ นี่มันเป็นฉากที่โลกอนาคตนะครับ ต่อสู้กับซามัสเลย จะมาไหมเนี่ยฉากแบบนี้ โบลี่ออกไม่มา คือตู้เนี้ยไอสองพ่อลูกเนี่ยผมเกลือไปในด็อกคันแล้วไง ผมเลยไม่อยากเกลือในเกมนี้ นะครับช่วยมาหน่อยเถอะสองพ่อลูก ทั้งกับป๋าเบ เกลือในด็อกคันไปแล้วไม่อยากเกลือในเกมนี้แล้วเนี่ย เจ็บอยู่นะเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอ้ เกือบช็อก โดนเข้าไป สปาร์กิ้งมาตัวเดียว มากดกลับก่อน มา อันนี้มันยังแค่ วนรอบแรกไง มันยังแค่เป็นรอบแรกอยู่ มันยังไม่วน อาจจะมาตอนวนรอบ2ก็ได้ ดาวนาเมก กำลังระเบิด คือถ้าทั้งมันออกมา ผมว่าน่าจะได้เลยว่ะ ถ้าทั้งแบบมันโยนดาบมา <laughs> ก็รอฉากมันไปแล้วกัน มันน่าจะยากอยู่ คือผมจะเกลือทั้ง Dokkan ทั้ง Legend ไม่ได้ ไอ้สองพ่อลูกนี่มันต้องมาให้ผมสักเกม Dokkan คือมันไม่ออกละ เกมนี้มันต้องออก ยังไง โอ้โห คือแม้แต่ Legend Limited แม่งก็ไม่มาเว้ยตอนเนี้ย Fake Out ไป ปึ๊บ โอ้โห แชมป้า หรือผมเปิดตู้นี้ช้าไปวะ มันเลยเกลือวะ Fake Out อีกแล้ว โอ้ หมายเลข14คือทุกทีที่ผมเปิดอะนะ ผมจะเปิดแบบ วันแรกที่ตู้มาไง แต่ว่าช่วงนี้ผมเปิดวันแรกที่ตู้มาไม่ได้เว้ย ไม่มีเวลาอัดคลิปติดงาน โอ้ ก็เลยต้องมาเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ <laughs> ช่วงนี้สำหรับเกม Dragon Ball Legends โอเคสเต็ปฟรีแล้ว มา ไม่ค่อยอยากหวังเลยรอบฟรี ไม่ค่อยมีอะไรโผล่มา อ่ะ โบลี่ออก รับมอบเลยฟิเซอร์ รับมอบแบบนี้ก็เกลือสิครับ ยังไง โอ้ยโกคู GT โอ้โห คูลเลอร์ ทำไมตู้นี้มันเกลือจังวะ คือแม้แต่ Legend Limited มันก็ไม่มา โอเค ขออนุญาต ออกเข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวมาสักครู่ มาครับทุกคน ใช้สูตรเดิม เข้าออกใหม่มาดูว่า จะได้ไหม มา ซัมมอน เฮ้ย ช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อย จะได้เล่นเก็บเพชรอยู่ ไม่ค่อยมีเวลา <laughs> เพราะฉะนั้น รีบออกมานะครับ พ่อลูก อยาก skip มากเลย skip แล้วกัน ไม่น่ามีอะไรวะ โอ้ ไม่มีอะไร มีแต่ ทรังเฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัวนี้มัน LF นี่หว่า ใช่ปะ6 ดาวไปแล้ว LF นะครับ อ่ะ LF มาตัวแรก กด skip ปุ๊บมาเลย มา เอ้ย เถาไปไปว่ะ จะหลอกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย โบลี่ออก ไม่มา ยัดไป แตก แต่ถ้ามันไม่ออกก็ช่างมันนะ ค่อยรอมันเป็นหลังตู้นะไม่ออกก็ช่างแม่ง
仕事の時間。
โอ้ Sparking มารัวๆ แต่ก็แค่ Sparking ธรรมดา ไม่มีอะไร
お前が何
ไอ้ number one นี่ผมน่าจะ7ดาวแดงแล้วเนี่ย5ดาวแดง <laughs> โอ้โห ออกบ่อยจัดเลย ทำไมตู้ไอ้2พ่อลูกนี่ผมเกลือทั้ง2เกมเลยวะ ทั้ง Dokkan ทั้ง Legend เลย มายากมาเย็นนะ
俺にやらせろ、カカロット。
เฮ้ยเบจิต้ามา เฮ้ยมันต้องออกอะไรอย่างเงี้ย
これで終わりだ。
เบจิต้ามาช่วยอย่างเงี้ย
グマン。
มันจะได้แล้วปะ มันจะได้แล้วปะ เฮ้ยมาแล้ว ปึ๊บโอ้แบล็คโกคู ยัง ไม่น่าใช่ตัวนี้ ต้องมีอีกต้องมีอีก มันจะต้องมีอีก อันนี้แหละ โอ้ยตัวนี้เลยปะ หรือตัวนี้
本気で。
<laughs> เบจิต้ามาช่วย ก็คือได้เบจิต้า2ไปเลย หรือยังไง โอ้ใช่จริงด้วย ผมว่ามันต้องเป็น Trunks ว่ะจริง มันต้องเป็น Trunks กับเบจิต้าโผล่มาคู่กัน น่าจะได้เลย คือผมอยากจะบอกนะว่า ตู้ใหม่มาผมเปิดได้ตลอดนะ <laughs> หรือรอบนี้จะไม่ออกวะ หรือรอบนี้ผมจะไม่ได้ก็ไม่รู้ ผมเปิดออกตลอดนะเว้ย ตู้ใหม่มา เอ้าตาย
何をしているカカロット。
อ้าวเบจิต้ามาช่วยแล้ว อยากให้ Trunks มันขว้างดาบลงมาแล้วเกิน มาดูว่าฉากนี้จะเป็นยังไงครับ ปึ๊บ
この私に
โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย
貴様が
อึ๊บ
そろそろ
โอ้ย
特別
LF ไม่มาเลยว่ะ
死にたい。
คลิปนะโมโห โอ้โห เกลือมาก เกลือน่าเกลียดมากอะรอบฟรี เดี๋ยววนอีกรอบพอละ ไอ้สองพ่อลูกนี่มันเล่นผมทั้งสองเกมเลย ทั้ง Dokkan ทั้ง Legend เลยมันเล่นกูทั้งสองเกมเลย นะครับมันเล่นผมไว้ทั้งสองเกมเลยนะ คือจะไม่ออกให้ผมทั้งสองเกมเลยว่างั้น ไอ้สองพ่อลูก เอ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะ Sparking ธรรมดาแหละไม่มีอะไรหรอก นั่นไง
破壊の
เริ่มหมดหวังแล้วเริ่มท้อแล้วกัน LF ออกตัวเดียวอ่ะ
まだま
เฟกไปไม่น่ามีอะไร
お前はここでお
ก็ตามนั้นครับ คือ Sparking มาเยอะมากนะ แต่มาแต่ตัวที่แบบไม่ได้ใช้ เนี่ยเอาดิมาทำไมเนี่ย Sparking โอ้โหคือแบบ อัพดาวกันมันเลยตอนนี้ แต่ตัวใหม่ไม่ออกเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะ วนรอบนี้นะครับ วนอีกรอบหนึ่งเนี่ยรอบเนี้ยแล้วก็พอละดราก้อนบอล ไม่น่ามีอะไร ฉากพวกนี้แม่งชอบหลอก คือถ้าทางมันขว้างดาบลงมาอาจจะได้นะ เนี่ยไม่น่ามีอะไรผมสคริปต์เลย เห็นไหม กดกลับไป นะครับ โอ้โหใช้ไป น่าจะเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นเพชรเลยนะ ผมจะเปิดไม่ออกจริงเลยรอบนี้ โมลี่ไม่มาด้วย เสมออีกต่างหาก สคริปต์เลย โอ้ย อ่ะ1,000ครับ หมื่นเพชรพอดีอ่ะหมื่นเพชรนิดๆอ่ะ เพราะตอนแรกผมมีอยู่ 18,000 เนาะ มา เกลือมากเลย นะครับ เดี๋ยวรอบหลังผมจะเหยียดเวลาเปิดวันแรกที่ตู้มาแล้วกัน เปิดวันหลังๆนี่แม่ง ไม่ออกว่ะ ดูดิ หรือมันหมดโควต้าไปแล้วอะ เปิดวันเสาร์เนี่ย
俺が相手。
เปิดวันเสาร์คลิปลงวันเสาร์นะครับ สคริปต์เลยไม่มีอะไรอ่ะ มันโดนกลั่นแกล้ง อ่ะ 1,000 สุดท้ายนะครับกับรอบฟรีแล้วก็เดี๋ยวไปแลกตั๋วกัน นะ อ่ะลุย บาดักก็ไม่ออกโบลี่ก็ไม่ออก มีอะไร ไม่น่ามีอะไรวะเอาเฟกมา
あなたを倒し。
โอ้ย ไม่มีอะไรหรอก ตามนั้นครับ โอ้โห ผมเปิดไม่ออกว่ะ กับสถิติการเปิดตู้ออกทุกตัวนะครับ ที่เป็นตัวใหม่นะครับ สถิติจะโดนทำลายในคลิปนี้ <laughs> เรียบร้อย แปลงเป็นบูแล้วไงวะ แปลงเป็นบูแล้วไงเนี่ย ไม่น่ามีอะไรอยู่ดี เป็นการเปิดที่สิ้นหวังเหลือเกิน ไม่ออกก็เดี๋ยวรอมันวนมาเป็นหลังตู้นะครับ ซึ่งอาจจะนานมาก ปึ๊บ โอ้ย เซลเบื่อขี้หน้าเหลือเกิน โอ้โห เบจิต้าไม่เอาลูกมาด้วยอะ ยังไง โอ้ย นี่มันบั๊กวะเนี่ย Sparking ไม่มาเลย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่ LF ไม่มาเลยเนี่ย มาแต่ Sparking ธรรมดา โอเคพอแล้วครับ ไม่เปิดละ เปิดไปแม่งก็ไม่มาครับ มาแลกกันดีกว่า ไม่รู้ว่าตั๋วฟรีจะช่วยเราได้ไหมนะครับ นะ ตั๋วฟรีครับ 3 ใบละ นะครับ คือ ไอ้2พ่อลูกนี่แม่งเล่นผมทั้ง2เกมเลย ทั้ง Dokkan ทั้ง Legend เลยนะ อันนี้ rate น่าจะ 5% นะครับ ซึ่งก็เป็น rate หลอกนะครับ <laughs> ไม่น่าออกหรอก น่าจะได้ Sparking ธรรมดานะครับ มา skip โชว์เลย โอ้โห ไม่เอาพ่อมาด้วยอะ มาคนเดียวอยู่แล้ว เครียดเหลือเกิน สองพ่อลูก เล่นผมทั้ง Dokkan Legend เลย ดีจริงๆ นะครับ เรียบร้อยครับ ไม่ออก หมื่นเพชรนิดๆมั้ง ไม่อยากคำนวณว่ะ นะครับ Sparking ออกตัวเดียว ก็คือทั้งที่ฟันฟรีเซอร์นะครับ แล้วก็ได้แค่ Sparking โง่ๆมา ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เปิดตู้วันแรกหรือเปล่าวะ เพราะว่าไอ้พวกตัวละครใหม่ที่ผมแบบผมได้ตลอดอะไรเงี้ย ผมจะเปิดวันแรกที่ตู้มาเว้ย แต่ว่าคลิปเนี้ย ผมไม่ได้เปิดวันแรกที่ตู้มา ผมเปิดวันเสาร์นะครับ ในคลิปก็ลงวันเสาร์เลย โอเคนะครับ ใครเปิด สองพ่อลูกนะครับป่าเบกับทางได้ก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมมากดหัวใจให้ สำหรับคลิปนี้ หรือใครเกลือก็คอมเมนต์ระบายได้ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ